สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิงวิธีการปลูกทุเรียนจ้ะ
สวนทุเรียน
สวนทุเรียน พิกัดกับบ้านบุเปือยจ้ะพี่น้องตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเดี๋ยวไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นจ้ะ ว่าเพิ่นปลูกจักต้นพื้นที่จักไรเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าแนะนำเจ้าของแน่จ้ะซื้อจังได
พ่อใหญ่ก่อนพันธุ์ใหม่เด้อครับอยู่นี่ครับ
จ้ะ
กับทุเรียนที่ทำอิฐกับทดลอง
จ้ะ
พ่อได้มา ปลูกลองเบิ่งนี่ครับเบิ่งครับนี่ทุเรียน5 เดือนกว่าครับซ้ำ6 เดือนนะครับเพราะว่ามัน วันที่25 26 27ปลูก3 มื้อ สิครบ6 เดือน
อีก3 มื้อสิครบ6 เดือนเนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับก็ซ้ำนี่ละครับบ่ทันเก่งบ่ทันเก่งคือเพิ่น
จ้ะ
มันก็ได้ซ้ำนี่
เพิ่งปลูกทุเรียนแปลงแรกบ่จ้ะนี่
เบิ่งเอาครับ แม่นครับ
จักไรจ้ะพื้นที่หม่องนี้
ทุเรียนอยู่นี่มัน6 ไร่1 งานจำนวนมันก็182ต้นครับ
182ต้นห่าง
ครับ
จะปลูกห่างจักเมตร
ระยะห่างของมันก็อยู่8 คูณ 8ครับ
8 คูณ 8เนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับเจ้าของก็บ่ได้รู้แลเพราะปานใดข้าแต่ยากงาน <laughs> เพราะงานแม่เสียบางหันนี่
<laughs> แต่
เป็นงานแกเบิดอายุ
อ๋อ
แกบอกง่ายๆเบิดโลกเบิดไพ่แกนั่นละ
จ้า
ไปครับผมจะพาเลาะเบิ่งจักข้าวหนึงครับสวนผมบ่เก่งแต่ว่าก็ พอได้ ให้พี่น้องเบิ่ง อยู่ครับนี่
จ้า
นี่ละทุเรียน5 เดือนกว่าครับนี่
ทุเรียนดินแดงเนาะจ้ะนี่เนาะ
ครับเขาเอิ้นทุเรียนภูเขาไฟครับ
ภูเขาไฟโอ้
พวมกำลังถอดยอดพวมกำลังแต่งพวมกำลังเป็นตะเบิงน้อยหนึ่งครับ
จ้า อันนี้เริ่มแต่งให้แล้วแม่นบ่จ้ะนี่
บ่ครับสิได้ประมาณจัก8 เดือนครับ
8 เดือนจังแต่ง
ครับ
แต่งจังไดมันออกอย่าบัดนี้
ถ้ามันเฮาแต่งเฮาก็แต่งพวกสีกกิ่งหน่อยกิ่งหยังออกให้มันเหลือแต่กิ่งใหญ่สมบูรณ์มันจะได้ต้นนี้จะได้ซัดขึ้นอีกนั่นนะครับ
พอก่อน โอ้เบิ่งเด้อพี่น้อง6 เดือน
ครับ
อันพอก่อนเอาอันต้นพันธุ์สูงประมาณเท่าใดจะมาปลูกนี่
แต่ผมเอามาปลูกก็อยู่วางเมตร50โอ้ยว่าพี่
<laughs>
ตั้งแต่80 เซนถึงเมตร20นี่นะครับส่วนหลาย้จะอยู่วางเมตรนี่แหละครับ
โอ จ้ะ
ครับก็คอยดูแลผมก็บ่เก่งหรอกแต่ว่าผมปลูกไปเรื่อยๆหมู่เพิ่นว่าแนวใดก็
โอ้
แต่ว่าที่หลักๆผมก็มีปุ๋ยของผมนั่นนะครับ
จ้า
ครับ
วิธีปลูกจังไดพอก่อนอันเฮา ระบบน้ำบ่อันดับแรก
ครับ ที่แรกๆนี่ เราต้องตั้งระบบน้ำไว้ก่อนครับขอให้มีน้ำสมบูรณ์ดี
จ้า
มันก็นี่แหละครับตัวมันสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะเกียบท่วมหัวครับ
โอ
แต่ว่าก็ส่วนหลายอยู่ครับรุ่นนี้
้ จ้า
เพราะว่ากับพันธุ์จากเจ้าของเองนั่นแหละครับ เพราะว่าเจ้าของก็เฮ็ดเองเสียบเอง
เอาพันธุ์เจ้าของ
เพาะพันธุ์เองครับมาปลูก
พ่อเองบ่พ่อก่อน
ครับ เพราะว่าก็มาเพาะเอง
เป็นพันธุ์เสียบยอดบ่ เพิ่นเอิ้นจังได๋นี่
แม่นครับ
เสียบยอด
แม่นครับ เสียบยอด เสียบยอดพันธุ์ทุเรียนนี่ หลายแต่เขาเสียบยอด เห็นบ่ครับ บัดมันใหญ่มันก็สมานแผลเอง
โอ้
มันหาบ่เห็นเลยครับ
เอาต้นใหญ่สมบูรณ์ดีนี่ปลูกแค่ส่ำว่า 6 เดือนเนาะ
ครับ ตีไป 6 เดือนเด้อครับ ตี 6 ส่ำ 3 มื้อครับ
พี่น้อง เอ้า
นี่ครับ 6 เดือนครับ
เพิ่นมีต้นทุเรียนขายพร้อม
ครับ เพราะว่า
บาดนี้ถ้ามีผู้อันมาซื้อนำเฮานี่ แนะนำวิธีปลูกเพิ่นนำบ่พ่อก้อน
แนะนำครับ แนะนำ คือผมจะ หนึ่ง ถ้ามาซื้อนำผม ผมก็จะคัดให้ คือผู้เพิ่นซื้อก็คือเห็นใจเงินผู้เพิ่นมาซื้อคือกันครับ เพราะว่าเงินเพิ่นเทื่อสิหาได้ทุกบาททุกสตางค์ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ดี คิดเห็นใจเพิ่นใจโต ว่าง่ายซะครับ
จ้ะ
เพิ่นก็อยากได้ดีๆ เฮาก็อยากได้ดีจังซี้นะครับ
จ้ะ
มันก็จะสมมาพาควรมาครับ มาเบิ่งระบบน้ำของผมนี่ครับ
จ้า จ้า ไปเบิ่งระบบน้ำนำ
ครับ มันก็บ่ทันเก่งปานใดครับ ก็หัดต้องง่ายๆซะ
หัด แต่ว่าต้นทุเรียนนี่คือเพาะเอง
แม่นครับ
เฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่พ่อก้อน
เฮ็ดมา 3-4 ปีแล้วครับ นี่คือตัวนี้มันคนละสายพันธุ์ครับ มันก็อยากซ่าแน่
ตัวนี้ พันธุ์ใดตัวนี้
ตัวนี้มันก้านยาวครับ
โอ้
มันอยากซ่าแน่เพิ่นนี่
ที่เฮาถ่ายต้นใหญ่ๆนั่นพันธุ์ใดจ้ะ
หมอนทองครับ
หมอนทอง
แม่นครับ เพราะว่าต้นอาศัยเป็นหมอนทอง เป็นมูซันคิงนี่ เฮาจะเอามาผสมเกสรนะครับ อาศัยให้มันยามนั้นมามีเผิ้งมีหยังมาตอมเอาดอกเอาหยังมันน่ะไปผสมพันธุ์ครับ
จ้ะ
มันก็เลยจะกลายเป็นว่าเอาตัวนี้มาผ่านำนะครับ ส่วนหลายจะรุ่นนี่แหละครับ ทุเรียนผมจะอยู่ประมาณส่ำนี่แหละครับนี่
เออ นี่
ครับ ระบบน้ำก็จังซี่ครับนี่
เห็นฝุ่นใส่หลายๆ ฝุ่นหยังพ่อก้อน
ผมบ่ได้ในขี้แกบดำนะครับฝุ่นแม่นครับ
แม่นบ่
อาศัยว่าหน้าฮ้อน หน้าฮ้อนมันจะอมความเย็นไว้ให้นะครับ พวกแกบดำพวกกัน ปกหน้ามันไว้ ฮากมันจะบ่ฮ้อน ระบบฮากมันจะเดินได้ดีครับ
จ้า
มันจะดีกว่าเฮาปล่อยกดตนหรือเฟืองนะครับ ตัวนี้มันจะดีกว่าหลายครับ แล้วมันก็เป็นเวลามันเป็นจุลินทรีย์ของ ว่าง่ายของรากของอันปุ๋ยกระเทินน่ะนะครับ จากกันแกบดำนี่ มันจะเฮ็ดให้ฮากมันระบบมันจะไปดีนะครับ
โอ้
นี่ครับ ระบบน้ำของผม ผมจะคือไดน้ำขึ้นมาพัก
จ้ะ
แล้วบาดให้มันคายพวกกรดพวกหยังออก เฮาก็สามารถเอาซ้ำ โอ้ อันไดตัวนี้กระจายออกทั่วบาด นะครับ มันจะดีกว่าเฮาหดเลย บอกง่ายๆซะครับ
โอ้ อันใส่น้ำบาดาลบ่จ้ะ
แม่นครับ
สูบที่เห็นสูบขึ้นมาเป็นน้ำบาดาลเนาะ
แม่น แม่นครับ แม่น
ใส่ไฟฟ้าบ่จ้ะ บ่เห็นโซลาร์เซลล์
แม่น แม่น แม่นครับ
ใส่ไฟฟ้า โอ้
ครับ คือ
บาดนี้สระนี่กว้างเลิกจักเมตรจ้ะนี่
ตัวนี้สระเพิ่นมาจกให้ ขอบนอกมันจะอยู่ 4 เมตรครับ ความหมายคือถ้าน้ำเต็มมันจะอยู่ 4 เมตรแต่ว่าที่จกอีดีนั่น
จ้ะ
3 เมตรครับ
โอ้
เพราะว่าก็เอาผ้าใบผ้าหยังมาปู
อืม
ก็เบิดหลายเติบอยู่ครับก็ 2-3 หมื่นพุ่นละครับ
เบิด ที่เห็นนี่เป็นบ่อน้ำนี่เบิด30,000บ่
แม่นครับ
บ่ทันรวมเจาะบาดาลเนาะ
แม่นครับ
แต่สระ30,000
แม่นครับบาดาลเพิ่นก็มาเจาะให้วัน30,000เป็น60,000พอดีนะครับ
อืม เป็น 60,000พอดี
ครับ
ในการเฮ็ดสวนทุเรียน6ไร่
แม่นครับ
เออบาดนี้เฮาสูบน้ำบาดาลขึ้นมาหดเลยบ่ดีบ่พ่อก่อน
ตัวนั้นคันผู้น้ำเพียงพอก็ดีอยู่ครับ
บ่
แต่ว่าคันผู้น้ำเฮาบ่เพียงพอเฮาก็มาพักไว้จังซี่ก่อน
โอ้
อาศัยว่าผู้น้ำบ่เพียงพอหมายถึงว่า ถ้ามีทุนแน่ก็เฮ็ดแบบนี้จะดีกว่าเฮาเฮ็ดสายตรงแบบเอาน้ำหดเลยนั่นนะครับ
จ้า
คือเวลาเฮาจะหดจะหยังจังซี่น้ำเฮามันก็จะบ่มีกรดของจากลุ่มนั่นนะครับ
เกิด อืม แต่ว่ามันก็ดีกว่ากันอยู่ดอกเนาะต้องพักน้ำไว้ก่อนพี่น้องถ้ามีทุน
แม่นแม่นครับคันเว้า แม่นครับ แม่นเว้าเพิ่ม
ถ้าผู้บ่ทันมีทุนก็คือสูบมาหดเลยก็ได้เนาะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
เป็นบานนี้สูบขึ้นไปเป็นสปริงเกอร์บ่พ่อก่อน
แม่นแม่นครับเฮาก็เดินระบบจังซี่ล่ะก็ฮกแน่เพราะว่าฝนมันตกเทิงหญ้าน้ำงานน้ำแน่เลยบ่ได้ทันได้เอาหุ่นมันปานใดครับ
อ๋อนี่ จ้ะ เออ อันนี้ลางต้นเห็นปลูกคู่คือปลูกคู่จ้ะพ่อก่อน
ปลูกคู่มันจะดีอาศัยว่าลมอันนั้นอันนี้มามันจะต้านได้ดีกว่ากันแน่ครับ
อืม
คือส่วนหลายถ้าผู้มีทุนแน่ก็ปลูกคู่ได้ดีที่สุด
แม่นบ่
แม่นครับ
คือค่าต้นพันธุ์มันก็สิสูงขึ้น
แม่นครับ
อ้าวปลูกคู่ก็ได้พี่น้องดีพร้อมว่าซั่น
แม่นครับ
พ่อก่อนเพิ่นเป็นพ่อค้าขายทุเรียนนำเด้อพี่น้อง
ครับ ผู้ใดอยากปรึกษาแม่นบ่ซื้อบ่หยังก็โทรมาหาผมได้ครับ
โอ
ผมให้ค้วามปรึกษาได้ครับ
จ้ะ
เพราะว่าม่วนนี่ ผมบ่ได้เรียนมาแต่ว่าผมเอาประสบการณ์บอกพี่บอกน้องเอานั่นนะครับ
เออ โอ้จ้ะจ้ะ
มันจะไข่ซ้ำหนึ่งครับก็ซอยได้ซ้ำหนึ่งอยู่บ่แม่นซอยแบบเก่งนั่นนะครับ
อืม
ถ้าพอได้ก็หยังก็โทรมาหาปรึกษาผมได้นั่นนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งพันแล้ว
จ้ะ
ผมจะบอกเบอร์โทรครับ
เออ
ครับครับ
จ้ะ
ครับ
ปลูกคู่ถ้าพื้นที่
หน่อย
น้อย
ก็ปลูกคู่ได้ครับ
ปลูกคู่ได้เป็นพันธุ์เดียวกันบ่พ่อก่อนใส่กันนี่
ครับ แม่นครับ
โอ
เป็นพันธุ์เดียวกั้นครับ เป็นหมอนพันธุ์เดียวกันครับ
จ้ะ พื้นที่6ไร่นี่180ต้นปลูกพันธุ์อื่นผสมจักต้นพ่อก่อนคือหมูซันกินคืออันนี้
ก็วางให้มันได้ มูซันคิงจัก20 การยาวจัก10จังสี่ก็โอเคอยู่ครับเฮาสลับไว้นะครับ
จ้ะ โอ้ คันพื้นที่น้อยเราก็ลดลงเรื่อยเนาะ
แม่นแม่นครับแม่นแม่น
เพื่อให้มันผสมเกสรแล้วว่าพี่น้อง
แม่น บอกง่ายๆแถวละต้นย่างบ่ได้
โอ้แถวละต้น
แม่นครับ
จ้ะ
หาสับวางสับวางก็ใส่ดอกต้นนั้นมันจะว่าง่ายเพิงมันจะบินไปหาจับหาอันนั้นเองใส่ค่ายมันผสมเกสรให้เฮานะครับ
เออ
มันจะมีความแข็งแรงว่าง่ายซะครับ
จ้ะ
แต่ดอกหมอนซะแท้นั่นบ่มีความแข็งแรงปานใดครับเฮาต้องหาดอกแนวอื่นมาผสมนะมันก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยครับ
อืม จ้ะ
เอาครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพันธุ์ครับ
จ้ะไปเบิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์ต่อเนาะ
นี่แหละครับผม ครับผมผู้ใด
จ้ะ
จังใดก็ค่อยโทรถามผม
จ้ะจ้ะ
ครับ
นี่จ้ะพี่น้อง พามาเบิ่งต้นทุเรียนต่อต้นพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ มีจักสายพันธุ์จ้ะพอก่อนนี่
อยู่นี่มีอยู่3ครับ
มีพันธุ์หยังแน่
มันจะมีก้านยาวกับอัน มูซันคิงแล้วก็หมอนครับหลักๆก็คือหมอนครับเพราะว่าบ้านเฮา
โอ้
พื้นที่มันจะ บอกง่ายๆก็คือถูกหมอนนี่จะถูกดินนี่จะดีครับ ถึงต้นทุนมันก็บ่แพงถ้าเป็นพวก มูซันคิงมันจะแพงกว่า หมอนนั่นนะครับแถวบ้านเฮาครับ
จ้ะ โอ้ราคาต้นพันธุ์มันบ่จ้ะ
แม่นแม่นครับนี่คือจังหมอนจังซี่ก็อยู่ประมาณ80 บาทครับต้นหนึ่งครับ
เอ้า 80 บาทแค่นั้น
ครับผม
เป็นต้นพันธุ์จังไดจ้ะนี่
ต้นนี้เป็นของหมอนครับ
ของหมอนเสียบยอดบ่เพิ่นเอิ้น
แม่นแม่นแม่นนี่ครับที่มิดจะเสียบยอดจังซี่นี่ถ้ามันใหญ่
จ้ะ
นี่ต้นนี้มันจะหายไปคือเห็น นั่นนะครับหายไปแบบว่ามันจะสมานเองมันเลยนั่นนะครับ แม่นครับ
โอ
นี่ครับเบิ่งโมซันคิงกับก้านยาวอยู่นี่ครับนี่
้ จ้ะ
ก้านยาวส่วนมากเขาจะบ่ค่อยนิยมนะครับ นี่อยู่นี่ก็บ่หลายหรอกครับประมาณ 2,000 เกือบ 3,000 ต้นนี่แหละครับ
จ้ะ
สูงก็อยู่ประมาณ 70-80 เซน60 เซนขึ้นนะครับบอกง่ายๆก็คือจังสี่ก็60
จ้ะ
เซนขึ้นนะครับ
จ้ะ เอาพอก่อนมีบริการส่งบ่จ้ะนี่
มีครับมี
ส่งทั่วไทยบ่
ครับโอ้ยบ่ถึงขั้นปานนั้นครับ
ใส่ได้ใส่กล่องใส่หยังส่งลูกค้าบ่
ได้ครับตัวนี้ได้ครับ
บางคนว่าอยากปลูกลองเบิ่งจักต้นสองต้นจังซี่นะพ่อก่อน
ครับได้ครับได้เฮาก็ส่งเคอรี่ให้กันครับ
โอ้ได้จ้ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่คันจังซี่
กะบวกเพิ่มค่าส่งเนาะจ้ะเนาะ
แม่นแม่นครับค่าส่งก็บวกขึ้นแน่บ่แพงปานใดดอกค่าส่งครับ
จ้ะ จ้ะ เอาขอเบอร์โทรเนี่ยพ่อก่อน
นี่ ตัวนี้เป็นโมซันคิงครับนี่ เป็นพวกพันธุ์โมซันคิงครับม่วนนี่ จะบ่อันแม่นหมอนครับโมซันคิงจะแพงกว่า หมอนแน่น้อยหนึ่งครับ
จักบาทจ้ะนี่
ตัวนี้จะอยู่100ครับโมซันคิง
100แค่นั้น
แม่นครับจะอยู่ประมาณ60
อ๋อ
หา 80 เซนนี่แหละครับ เพราะว่ามันเฮากับ คัดให้ลูกค้าเอาบ่แม่นว่าเฮาจะเอาไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
ทุเรียนมีหลายบ่พอก่อนต้นพันธุ์มันนี่
หลายๆครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวม่วนใหญ่
ม่วนใหญ่ก็มีอีก
ครับมีม่วนใหญ่แล้วก็ม่วนราคา100หมอน100นี่จะงามสวยถุงใหญ่ครับ
โอ
เปลี่ยน้ถุงให้เรียบร้อยพร้อมลงปลูกได้นะครับผู้
จ้ะ
ฝ้าวได้นะครับ
นี่คือต้นรุ่นน้อยเนาะ
ครับแม่นรุ่นน้อยครับรุ่น
รุ่นน้อยนี่ก็ปลูกได้แม่นบ่จ้ะพ่อก่อน
แม่นครับไปพักไว้จักน้อยให้เพิ่นประคองอากาศแล้วก็ปลูกได้ผู้ต้นทุนหน่อย ครับนี่คือมูซันคิงม่วนนี่ครับ
ถ้าพี่น้องเฮาอันสั่งซื้อไปนี่บ่ทันบ่ต้องฟ้าวปลูกแม่นบ่ให้พักไว้ก่อนบ่
แม่นพักจักน้อยก็ได้คันผู้ฟ้าวปลูกแต่ว่ามันยังน้อยให้มุ่งเอาจักหน่อยน่ะนะครับเฮ็ดค้ล้ายๆเห็นบ่เขามุ่งจักหน่อยนั่น
โอ มุงไซแลนเนาะ
แม่นครับให้มันสู่แสงสู่อากาศให้ได้นั่นนะครับบาดมันแข็งแรงซ้ำของผมก็ปล่อยออกเลยก็ได้นะครับ
โอ้จ้ะได้เลย
นะครับ ครับ
จ้ะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งต้นใหญ่ต่อปะ
ครับผมครับครับ
จ้ะ เอาพามาเบิ่งรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกพี่น้อง
ครับ
รุ่นนี้นี่สิราคาสูงขึ้นมาอีกตัวนี้เท่าไหร่พ่อก่อน
แม่นครับอยู่ 100 ครับ
100เนาะ
ครับมันได้ท้ายถุงมันจะอยู่ใส่นี่หลายครับส่วนหลายครับนี่
โอ้นี่จ้ะ
นี่ครับ100ครับ
อืม
ผมจะขายตามราคาบ่บีบพี่น้อง
จ้ะ
แล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งตามสมควรนั่นนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าราคามันก็พอเบิ่งมันก็อยู่ประมาณ บอกง่ายๆก็อยู่60 เซนครับ
60 เซนเนาะ
แม่นครับนี่แต่ว่าถ้าเป็นส่งท้ายถุงใหญ่ก็จะแพงแน่น้อยนึงมันมาบวกค่า
อืม
บอกง่ายๆบวกค่าถุงบวกค่าคนงานแน่น้อยนึงครับ
โอ้จ้ะ
มันจะเลยแพงขึ้นน้อยนึงครับ
เออ
เพราะว่าก็อยู่
มีหลายขนาดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็
ครับ ทักมาถามได้ครับมานั่น
โทรมาสอบถามได้จ้ะ มีเฟซบุ๊กมีไลน์บ่พ่อก่อน
มันมีฮอด 250ครับ ฮะ
มีเฟซบุ๊กมีไลน์บ่
มีครับไลน์ก็มีครับ
ไลน์เบอร์ใดจ้ะ
ไลน์ก็ใช้เบอร์นี่แหละครับ
เบอร์ 0
061
จ้ะ จ้ะ
11 88 369ครับ
จ้ะ จ้ะ add ไลน์มาก็ได้เนาะ
นี่ แม่นครับ add ไลน์มาได้ครับ
จ้ะให้เพิ่นถ่ายรูปให้เบิ่งก็ได้มักต้นใดเนาะ
ครับ แม่นครับทายมักส่งใดครับไปส่งนั้นเลยครับ
ให้ อืม จ้ะ
นี่ตัวสมบูรณ์เนี่ยมันจะ สับกันไปจังสิล่ะครับ
อื
นี่ล่ะครับ
ม
ต้นละ100ครับ
อู้ต้นละ100
แต่ว่ามาใส่นี่ก็แพงแน่น้อยนึงครับมันจะอยู่250ครับ
จ้ะ โอ้พี่
นี่ครับมันจะมีสองใส่นะครับ
จ้ะ
เพราะว่าผมจะเอาให้เบิ่งถ้าเบิ่งจะสันจะบ่ฮู้หรอกครับมันต้องมาเบิ่งจังซี่ครับนี่
อืม จ้ะ
นี่ครับใส่250ครับ
อืมอืม
เพราะว่าทุเรียน มันมีสองขนาด
อืม
ก็อยู่กับบ่สูงหรอกครับกับประมาณนี้แหละครับผู้เพิ่นเอาไปซ่อมมันจะดีเพราะมันจะทันกันนะครับ
อืม
นี่ยอดพวงกำลังจะเปิดจะเดินอีกยอดหนึ่งแหละครับนี่
จ้ะ นี่เหมาะสำหรับผู้ที่เอาไปซ่อม
ไปซ่อมครับ
จ้ะให้มันทันหมู่เนาะ
แม่นแม่นครับผู้ปลูกปีที่แล้วนี่ครับ
โอ้ จ้ะจ้ะ
จะดีที่สุดเลยครับนี่
เออ
ครับแต่เป็นไส้นี่ก็นี่แหละครับตามเห็นนี่แหละครับ
จ้ะ อืม
มันก็มีสับกันไปแน่ครับสูงหน่อยใหญ่แต่ว่าก็อยู่ในส่งกระโดงเบิดครับกิ่งกระโดง
อืม กิ่งกระโดงอย่างเดียวเนาะ
แม่นครับมาคัดเอาคัดหยังเขาก็ให้ลูกค้าเขาส่วนหลายเขาจะคัดให้นะครับ
อืม
เพราะว่าเขาจะบ่ให้ไปเรื่อยๆก็คือเห็นเพิ่นคือกันเอาไปตายเพิ่นก็บ่มาหาเฮาดูเด้
จ้ะ อืม
แต่ว่าคันเอาไปปลูกเป็นปลูกหยังงามเพิ่นก็มาหาเฮาดูจังซั่นนะครับ
โอ้จ้ะ
ก็คือเห็นใจเพิ่นใจโตนำ
อืม
ถ้ามันบ่ดีแน่เฮา ขายให้เพิ่นได้อยู่งวดนี้งวดหน้าเพิ่นก็บ่มาหาเฮา
อืม
แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดให้เพิ่นดีแน่เที่ยหน้าเพิ่นก็จะบอกพี่บอกน้องก็จะมาหาเฮาใหม่
จ้ะ
ต้องคือเห็นใจเพิ่นแนวนั้นครับ
เออจ้ะ
ผมบ่คิดแนวนั้นได้ครับ
เออ
นะครับนั่นล่ะผู้ใด
กิ่งคางบ่มีเลยแม่นบ่อยู่นี่จ้ะพ่อก่อน
กิ่งข้างหน่อยที่สุดครับอยู่นี่
อืมเพราะว่าหยังจ้ะคือขายแต่กิ่งกระโดงพ่อก่อน
ครับเป็น แม่นครับถ้ากิ่งข้างส่วนหลายมันจะเป็นแนวนี่ครับนี่ผม แทบสิบ่ค่อยมีเลยครับอยู่ในทุเรียนพันธุ์ของผม เพราะว่าผมจะเน้นกิ่งกระโดงหลายกว่านะครับ
อืม มันสิดีกว่าบ่จ้ะกิ่งกระโดงนี่
แม่นครับทรงมันจะงามความใหญ่มันก็แล้วแต่ผู้เพี้ยนคือเก่านะครับ
บ่ อ๋อ
เพราะว่ามันแทบจะบ่ค่อยมีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาให้เบิ่งนะครับส่วนหลายจะมีแต่กิ่งกระโดงนั่นนะครับ
จ้า
เดี๋ยวถ้ากิ่งขางเดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ่ง
กิ่งกระโดงสิดีกว่าเนาะพี่น้อง
แม่นครับ แม่นแม่นแม่นครับ
เออ
เพราะว่าก็คือเห็นเนี่ยละย่างเข้ามาเรื่อยๆครับนี่แช่เนี่ยเพราะว่ามันต้องหดน้ำไหม้นะครับ
จ้า
เพราะว่า นี่คือจังสีนี่คล้ายๆกิ่งกระโดงเขาเอิ้นกิ่งกระเทินครับนี่ แต่ว่าคันเป็นกิ่งขางซะแท้ก็บ่แม่น
จ้า
นี่ครับเดี๋ยวมันก็จะหมุนขึ้นจังซี่นะครับเห็นบ่นี่ครับถ้าเฮาอันนั้นมันจะหมุนขึ้นตัวนี้เขาเอิ้นกิ่งกระเทิน
โอ้เดี๋ยวมัน กิ่งกระเทิน
แม่นครับ มันจะบ่แม่นกิ่งกระโดงแท้
จ้า
ครับ นี่ถ้ากิ่งขางมันจะเป็นแนวนี่ครับนี่ นี่มันสูงปานใดมันก็จะขึ้นแนวนี่ครับนี่
จ้า
นี่แบนๆนี่นี่แหละเขาเอิ้นกิ่งขางครับนี่
โอ้กิ่งข้าง
นี่ครับนี่เห็นบ่มันจะออกสองแสกนี่ครับ
จ้ะ
นี่คือเมนกิ่งขางแท้ครับนี่ แต่ว่าหนักส่วนหน่อยของผมครับ ก็คือเห็นนี่แหละก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอา
อัน
นะครับ
ปลูกจักปีพอก่อนเฉลี่ยแล้วมันให้ผลผลิตเฮาสำหรับทุเรียนนี่
บอกง่ายๆผู้เพิ่นเพี้ยนได้หมายถึงว่าการดูแลสม่ำเสมอมัน 3 ปีครับ
จ้ะ 3 ปีแค่นั้น
ครับผม
อ๋อ
ถ้าแม่นผู้เพี้ยนบ่ได้ก็4 ปีครับอย่างดนได้กินครับ
4 ปี ได้กิน
แม่นครับ
ปลูกได้ทุกสภาพดินบ่จ้ะ
แม่นครับ มันจะมีหมู่ผมเอาพันธุ์แต่เริ่มแรกเอานะผมมาทดลองขาย ปลูกอยู่ที่เขาเอิ้นที่ดินขี้หิน
จ้ะ
เขาระเบิดขายเท่าคู่มือนี่แหละครับ แต่ว่าหมอก็เอาหน่วยได้ครับ ปีนี้
บ่
แม่นครับ เพราะว่าผมเริ่มมาขายปีแรกหมอก็เอาไปลองเบิ่ง
โอ้แสดงว่า
ก็ออกดอกเดียวเรียบร้อยนะครับ ก็เห็นผลแล้วครับ
ทุเรียนของพ่อก่อนที่เอาขายต้นพันธุ์นี่เห็นผลแล้ว
แม่นครับ เห็นผลแล้วเห็นผลแล้ว
มีผู้เอาไปปลูกได้เห็นผลแล้ว
แม่นครับ
อ๋อ
ก็คือจังสีนี่แหละครับ เขาเอิ้นกิ่งขางแท้100%ครับ
นี่จ้ะพี่น้อง
แต่มีอยู่ข้างส่วนหน่อยครับบ่แม่นส่วนหลายนะครับ
จ้ะ
ครับ สนใจก็ทักมาถามผมได้แม่นบ่ซื้อก็ถามมาปรึกษาได้โทรมาถามมาปรึก้ษาได้
โอ จ้ะ
ผมให้ความแนะนำได้ครับ ผมบ่แวงวีซ่าเพราะว่าสิตนพี่สิตนน้องผู้ใดซื้อไปก็อยากได้กินหน่วย
จ้ะ เออ
ถ้ามันมีหลายเนี่ยก็อยากได้ขายพุ่นละเพราะได้ต้นทุนคืน
แม่น
ครับก็สิตนกันอยู่บ่ว่าเพิ่นว่าโตครับ
จ้ะ
ก็คือเห็นเพิ่นอยู่
เออ
ครับเป็นจังไดก็โทรมาถามได้เบอร์นี่ละฝากน้ำแน่ครับ
จ้าจ้ะ
ของพ่อใหญ่ก่อนพันใหม่ครับ
จ้ะ
061
จ้ะ
11
จ้ะ
88 369ครับเป็นจังไดก็โทรมาปรึกษาได้ครับ
จ้า จ้า
ครับสวัสดีครับผม
จ้ะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องฮอดยามมีผลผลิตออกจังสิพามาอุดหนุนพอก่อนเราขายบักทุเรียนนำได้พี่น้องเออ
แม่นครับจะพาไปเบิ่งอีกครับ ครับ
<laughs> บักทุเรียนเล่านี่แซ่บอีหลีข่อยเป็นลูกค้าประจำเล่าสำหรับหน่วยมันเนาะพอก่อน
ครับผม
ช่วงนี้พาเบิ่งต้นมันก่อนผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้ะเด้อ
ครับครับ ครับผม
ฝนลงแล้วปลูกได้แม่นบ่พอก่อน
แม่นแม่นครับม่วนจะพร้อมผลเลยครับม่วนนี่
จ้า
เพราะว่ารุ่นนี้มันคือผมจะแต่งใส่กับฝนเลย
จ้ะ
อาศัยว่าช่วงฝนมาปั๊บดินพอดีปลูกม้วนนี่มันจะพร้อมเลย ถ้าต่ออีกสัตว์หนึ่งมันจะพอดีปลูกซ้ำที่ผมปลูกเลยครับ
โอ้จ้ะ
นี่พวมกำลังเปิดยอดนี่ ถ้าได้ซัดนี่ ได้ซัดนี่ ก็คือพร้อมปลูกนะครับ
โอ้
ก็พอดีอีกเดือนหนึ่งเพราะว่ามีนาเมษามันปลูกได้พอดีพอดีครับ
จ้ะ จ้ะ กับพี่น้องเขาก็เตรียมดินไว้ถาเนาะ
แม่นแม่นครับเตรียมระบบน้ำไว้เลยครับ
ก็เบิ่ง เตรียมระบบน้ำไว้เลยแล้วก็
ครับ
มาจองต้นพันธุ์นำพ่อก่อนไว้เลยก็ได้ผู้ใดอยากปลูก
ครับผม
สองสามต้นนี่ก็ส่งเนาะจ้ะแม่นบ่
แม่นแม่นครับแม่นแม่นแม่น
ผู้อยากปลูกไว้กิน
ครับ
พ่อก่อนเพิ่นมีพันธุ์กล้วยขายนำเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้ขายแต่พันธุ์ทุเรียนจ้ะ
ครับนี่กล้วยไข่กล้วยหอมทองครับ มันจะอยู่ใส่นี่บ่แพงหรอกครับต้นละ20
จ้ะ
บาท25 บาทครับนี่แหละครับ
โอ้นี่
ครับ20 บาทนี่แหละครับกล้วยไข่
ถ้าสิปลูกทุเรียนก็ต้องมีพี่เลี้ยงนำบ่พ่อก่อนเป็นต้นกล้วยจังซี่ก็ได้บ่จ้ะ
แม่นแม่นแม่นครับ แม่นแม่นแม่นครับ พันธุ์มันก็จะม่วนนี่แหละครับ ถ้าผู้ใดสนใจอีหยังก็ถามมาได้ครับ ตามเบอร์โทรที่ผมฝากไว้นั่นแหละครับ
จ้ะ จ้ะเอาไม้แน่อีกคลิปนี่เบอร์โทรไม้แน่จ้ะ
ครับครับ คลิปนี้
0
061
จ้ะ จ้ะ
1188369
จ้ะ add ไลน์มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะนี่ม้วนนี่ก็เตรียมไว้ให้ลูกค้าเพิ่นจะเอาไปมุกดาหารกับ
บ่
นครพนมครับ
โอ
นี่ม้วนนี่ครับนี่
้
เพราะว่าเตรียมไว้เพิ่น
เพิ่นสั่งต้นทุเรียนนำบ่แล้วก็สั่งกล้วยนำ
แม่นแม่นครับแม่นครับเพิ่น
ต้องคู่กันเนาะพอก่อนเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้อง
ครับ เพราะว่าเพิ่นจะสั่งต้นทุเรียนอยู่300ต้น
จ้า
แล้วก็ กล้วยไข่500ต้นครับ
โอ
เพิ่นจะเอาลงไปปลูกพุ่น
้ จ้า
ผมก็เลยได้เตรียมมาให้เพิ่นครับ
จ้า
จังว่าขุดมาไว้นี่อยู่นี่ก็บ่หลายครับอยู่นี่100ต้น
ในรถนี่บ่
ก็สิได้ไปขุดอีกแม่นครับ จะไปขุดให้เพิ่นอีก
ต้นละ 20 25 บาทบ่พอก่อนหอมทองเด้หอมทองปทุมเฮาเด้
แม่นครับ หอมทองปทุมยังบ่ทันได้ขุดมาต้นละ25 บาทครับ
25 บาท
แม่นครับ แต่ว่าต้นนี้ต้นละ20
จ้ะ
บาทครับ
โอ้กล้วยไข่นี่20 บาท
แม่นครับ
จ้ะ
กล้วยไข่นี่20 บาทกล้วย หอมทองปทุมนี่จะแพงกว่าน้อยหนึงอยู่ครับ
จ้ะ ก็คือว่า
นี่แหละครับ
ก็จำเป็นต้องปลูกได้เนาะเพราะได้เป็นพี่เลี้ยงคือว่าล่ะ
ครับอาศัยให้มันมี แม่นครับ เป็นพี่เลี้ยงอาศัย มันเย็น
ให้มีรายได้จากกล้วยก่อนสิ
แม่นครับ
ให้ <laughs> ก่อนสิได้จากทุเรียนพี่น้องได้อีหลีได้จากปลูกข้าวเดียวก็ได้ขายเลยกล้วยนี่
แม่นครับ คือเอาตัวนี้เลี้ยงมันบอกง่ายๆซะ
<laughs> จ้าจ้าแต่ว่าพี่เลี้ยงคักอีหลี
ก่อนเขาจะได้ขายต้นทุเรียนครับ <laughs> ก่อนเขาจะได้ขายหน่วยขายหยังเขาก็ขายหน่วยกล้วยนี่ละก่อนเลี้ยงมันไป
จ้า
เสียค่าฟืนค่าไฟค่าจิกจิกจอกจอกกับเพิ่นนี่แหละเป็นพี่เลี้ยงคือ
จ้า
เพิ่นว่าครับนี่
ได้อีหลีเนาะ
ครับครับครับ
จ้า พี่น้องก็เตรียมดินไว้เด้อจ้าเด้อเตรียมระบบน้ำไว้ผู้ใดอยากปลูกก็สนใจก็ทักมาจ้ะ
ครับ ครับ ครับผม
เดี๋ยวเบอร์โทรสิแปะไว้ให้อีกเทื่อนึงมีเทิงพันธุ์กล้วยมีเทิง โอนอกล้วยมีเทิงพันธุ์ทุเรียนเนาะจ้ะเนาะ
ครับครับ
มักแบบใดก็ทักมาจ้ะ
ครับ
พ่อก้อนพันไม้เนาะแม่นบ่จ้ะซื้อร้าน
ครับ พอจะก่อนพันใหม่ครับ
อันมี หน้าร้านอยู่ข้างทางบ่จ้ะที่หาเบิ่งง่ายๆ
มีครับเดี๋ยวครับมีอยู่ครับเพราะว่าช่วงนี้ผมบ่ได้เอาขึ้น ไปหย่อนหยังเพราะว่าแม่ผมเพิ่งเสียได้ หว่าง 6-7 มื้อนี่นะครับ เพิ่งเฮ็ดงานแล้ว ผมก็เลยต้องขนของออกมาไว้ซะก่อนนั่นนะครับ
จ้ะ
บาดนี้ให้แล้วการแล้วงานแล้วผมค่อยจะเตรียมพร้อม เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกก็ได้ครับ
จ้ะ
ผมจะจัดให้เบิ่งครับผม
จ้ะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งเนาะ หน้าทาง ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณพ่อก้อนอีกเทื่อนึงจ้า
ครับ ครับผม
สวัสดีจ้ะ